สวัสดีนะครับ นานาทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube และ ติดตามเพจ ของผมนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวขายรอกนะครับ เช็ดก่อนคราบน้ำ ทำคลิปรีวิวขายรอกนะครับ ตัวนี้เป็น Abu Ambassador นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ซี นะครับ รอกตัวนี้เป็นรอก มือสองญี่ปุ่นนะครับ เลขโครงก็ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวซูมดู ดูร่องรอย รอยขีดข่วน รอยถลอกกันเลยนะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับ รอยขีดข่วนนะครับ เดี๋ยวผมหมุนดูให้รอบเลยนะ ช้าๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ แขนนี่ไม่ใช่แขนเดิมมานะครับ เป็นแขนแต่งนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะ เป็นรูปปลานะครับ เห็นไหม เป็นรูปปลานะครับ ผมก็ไม่สันทัดนะครับ เรื่องยี่ห้อยี่ห้อนะครับ แขนยาวก็ ไม้บรรทัดผมโหดหน่อยนะ แขนก็ประมาณ เจ็ดสิบนะครับ ความยาวนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ ไม่ยาวไม่สั้นครับ กำลังดีครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ล้าง มาจากญี่ปุ่นก็ไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างให้นะครับ ระบบ ระบบนี่เดิมหมดนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น นกกระจอกนะครับ ไม่ใช่เป็นลูกปืนกันกลับนะครับ นี่นะครับ ความลื่นก็มาตรฐานเลยนะครับ ไม่ได้ลื่นอะไรนะครับ ต้องไปอัปเกรดเอานะครับ เสียง เสียงอีทอีทเมื่อกี้เสียง เสียงไอ้นี่นะครับ ไอ้หนอบมันนะครับ เสียงหนอบ เบรกก็ไม่ติดนะครับ เบรกไม่ติด ใช้ได้นะครับ เบรก อ่ะ เดี๋ยวดูริ้วรอยก็มันก็ไม่มีอะไรจะแนะนำมากนะครับ รอกพวกนี้มันไม่มีอะไรมาก สี ไอ้สีตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันไม่ออกเป็นสีเงินเลยนะ มัน มันไม่ออกเป็นสีเงินเหมือนพันห้าทั่วไปนะ มันจะออกสีออก เทาๆหน่อยนะครับ เออ มันก็แปลก มันก็ไม่ ไม่ได้เจอเยอะ เดี๋ยวผมเอาสี สีเงินทั่วไปมาให้ดู นี่ครับ นี่สี สีเงินเงินทั่วไปนะ อันนี้มันจะไม่ใช่นะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน มันเป็น ตัวไหนยังไงนะ แต่สีมัน มันไม่ตรงกันนะ เห็นไหม ดูดีๆนะ เทียบให้ดูแล้ว อ่ะ นี่นะครับ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับ รอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะขาย ราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ ใครรับจะให้ผมล้างเคลียร์ระบบให้ใหม่ก็แจ้งได้เลยนะครับ ล้างให้ฟรีนะครับ ถ้าไม่อยากให้ล้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าล้างก็ล้างให้ฟรีนะครับ ใส่น้ำมันของ iOS ให้นะครับ อย่างดีเลยนะครับ ถ้าจะล้าง เอ ใครอยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมตรงไหนก็ ทักข้อความเพจมาได้นะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ขอบคุณมากครับ